สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะเป็นการสุ่มแบบว่า หมื่น ถึง สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะที่จริงอ่ะน้ำยาเนี่ยมัน หมื่นเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันเปิดได้ครั้งเดียวนะครับทุกคนอ่าแต่ว่าเรามี lucky คูณสองข้างล่างอ่ะทุกคนเห็นปะเออเนี่ยแล้วน้ำยาที่เราจะมา craft กันนะครับทุกคนเราจะ craft ทุกอันเลยคืออันนี้ potion อันนี้นะครับก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ก็คือความเร็วในการเปิดนะครับอ่าแล้วก็อ่าอันนี้เลยทีเด็ดเลยนะครับทุกคนเราต้องแบบ craft ทุกอย่างแล้วอันเนี้ยคืออันสามแสนห้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเลยกันว่ามันได้อะไรยังไงเราต้องใช้สองอันนะแต่ว่าผมดวงดีผมได้มาสองอันพอดีเว้ยผมก็เลยทำน้ำยานี้ได้ นี่อันนี้นะครับทุกคนสวยป่ะพี่ยา
แม่งของที่มันเอาไปทำยาแพงกับของที่กูใส่อีก
เออใช่ของที่ทำน้ำยาแบบสวยมาก
เอ็งทำลงได้ไงวะน้อง
เออแล้วก็ใช้ exotic นะครับแต่ exotic อะผมแบบมีเยอะมากเลยจริงๆแล้วอันสุดท้ายอันเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ว่ามันคือน้ำยาหรืออะไรยังไงวะพี่
โอ้โหที่มันหาว่าเหมือนอันห้าร้อยอะ ความลับของจักรวาลน้องพี่ลองกินแล้ว
เออความลับซึ่งผม craft มาแล้วนะครับทุกอันทุกอันเลยนะทุกคนเห็นนะเออเรามีทุกอัน เออแต่ว่าผมไปเห็นคนแบบว่าเปิดมานะเขาได้ประมาณสี่สิบห้าสิบล้านขึ้นไปหมดเลยนะแล้วก็มีคนนึงที่ผมไปดูน่าสงสารมากเขาได้หลักพัน
เอ็งก็จะเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่า
ใช่พี่ ผมว่าล้านเดียวนี่ก็ก็ก็เกลือนะผมว่าเลยยังไงล้านเดียวก็เกลือนี่แล้วผม craft มาหมดแล้วนะครับทุกคนโอเคแล้วเราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยการที่เราจะไปตรงนู้นอีกคือแบบเราเอาสุดนะครับทุกคนเราเอาสุด
สุดเท่าที่ทำได้ในเกมณตอนนี้
ใช่สุดเท่าที่ทำได้อะแล้วอัปเดตนะครับทุกคนผมมีหกร้อยไม่ใช่หกร้อยหกร้อยเหรอหกล้านหกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกนะครับทุกคนก็คือแบบว่าอันนี้เปิดได้มาแบบเปิดแล้วไม่มีย้อนหลังนะเพราะว่าถ่ายในโน้ตบุ๊กคือวันนี้มีมีผู้ชมมาดูเราเยอะมากมาดูว่าผมจะได้อะไรพี่ถ้าผมได้หลักพันนี่ผมเลิกเล่นนะ
เรื่องของมึงเหอะ
<laughs> พี่ก็เกินมา
เอ้ยไอ้เหี้ยหนึ่งในหกล้านเหรอเพิ่งเห็น
วินาที วินาทีประวัติศาสตร์มา
พี่ขออนุญาตพี่ขออนุญาตดู
ใส่ใส่ให้หมดใส่ให้หมดเวลาสมน้ำหน้าจะได้สมน้ำหน้าแบบได้เต็มเต็มที่
พร้อมนะพี่ผมใส่ผม
พี่สามารถระบุได้เลยว่าสิ่งที่เองจะได้คืออะไร
เฮ้ย
ผมใส่ speed ก่อนเลยห้าสิบอัน
speed นี่คืออะไรวะช่วยอะไร
ผมใส่น้ำยา ก็คือแบบว่าให้มันเปิดเร็วกว่าเดิมพี่ผมเปิดอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วผมก็เปิดอันนี้สีนี้ปุ๊บแล้วก็เปิดไอ
อ๋อ เฮ้ย ใช้เวลาเท่าไหร่นะในการทำอ่ะ
อันนี้สองวันเอาไว้เต็มนี่ทุกคนดูนะอ่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บวกสองร้อยห้าสิบอันนี้อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่แต่อันนี้บวกอีกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้บวกเป็นหมื่นเฮ้ยเท่าไหร่วะพี่มันไม่ใช่แค่หมื่น
สองวัน
อุ้ยมัน
นึงนะเนี่ย
มันไม่ใช่หมื่น
เกิน
พี่
แล้ว มันหนึ่งล้าน
กูเป็นล้านน่ะ
เป็น
เปอร์เซ็นต์มั้น่ะ
มันต้องได้ของดีอ่ะ
ล้าน เป็นล้าน
นับหน่วยดีมึงนับหน่วยดี
มา
ขออ่านหน่อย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 
แล้วก็เรามีเรามีคูณสอง
ร้อย หน่วยสิบ
อ๋อแค่ครั้งเดียวได้แค่ครั้งเดียว
ร้อยพันหมื่นแสน
ได้แค่ครั้งเดียว
ล้านสิบล้านสิบล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ปะวะโอ้ย
สิบล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเรามี lucky คูณสองเพราะฉะนั้นเราจะกดภายในสามสองหนึ่งกด
สีไหนอันไหนอันนี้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 
เฮ้ยพี่พี่พี่
เฮ้ยอันนี้
พี่ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง
อันนี้
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์โลกจะเปลี่ยนไป
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ อันไหนเฮ้ย ปั๊บ
สิบหนึ่งในสิบ
พี่
หนึ่งในสิบสามแสนห้า สามแสนห้า
เฮ้ยเหี้ยทำเลยนะ
skip เลย skip เลย
พี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
มึงมึงดูอ่ะมึงดูอ่ะมึงดูก่อนว่ามันมันมันสวยไหมมันสวยไง
เฮ้ยมันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กมันอาจจะไม่ใช่สามแต่หน้าใส่แล้วเป็นสาม
เฮ้ยสวยอยู่
อุ้ย
เราเน้นไปที่สวยไงเราเน้นไปที่สวยไงสิบล้านเปอร์เซ็นต์
น้ำยาวเองไม่ดังทำนานเนาะ
เป็นล้าน เฮ้ยแต่มึงดูน้ำยาน้ำยามันยังมีทำงานอยู่นะข้างล่างมึงไล่ดู
คนที่เห็นนะพี่เขาได้สามสิบล้านห้าสิบล้าน
มึงไปดูมึงไปดูข้างล่างมันยังมีน้ำยาที่ทำงานอยู่
ใช่นี่ห้าพันล้าน
เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
เฮ้ยจังหวะนี้ใครจะสุ่มรีบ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 สุ่มไอ้แบ็คมันกินน้ำยาไปเยอะให้เราแล้ว
มีป่ะมีป่ะมีป่ะอยากดูอีกเนี่ย ไม่มีเหรอ
กูเอาอันนี้เสียกูเสียที่สองอันเพื่อที่จะเอาไปครับน้ำยา
เฮ้ยแต่ว่าเองเกือบ เองเกือบ
อะ
เมื่อกี้
น้ำยาครับโคตรยากน้ำยานั้นนะ
ผมใช้ประมาณสามร้อยกว่าขวดนะพี่ขวดธรรมดา
เรา รอบหน้าเอามาเยอะๆกว่านี้หน่อยเอาสักสิบขวด
ยากมากโอ้โหมันยากมาก
โอ้ยทุกคนผม
นอกจากแกะน้ำยาให้ได้มันต้องสุ่มไอ้สามแสนให้ได้
คือคือคือมันให้อันนี้มาคือแบบว่าจะให้เราแบบสุ่มต่ออะไรอย่างงี้เหรอน้องหืม หืม เฮ้ยแม่ง
ขา
รอด
เอ้ยโอ้
อ่อนนะ
เศร้าอ่ะ
ขาเปียไปหมดแล้วน้อง
พี่ผมไม่ไหวว่ะพี่ ทุกคนก็เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่
โอ้ ย
เฮ้
ไม่ไม่อันนี้กาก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 
ย อันนี้อันนี้หลอกอันนี้หลอก
แต่อย่างนี้พี่คิดเลยโคเมด
ชัวร์ชัวร์ของดีชัวร์
กูดมกูดมเลยกูดมเลย ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคนผมผมเศร้าอ่ะ
เอสรีบปิดคลิปไป
ไปทำไม
เศร้า
ไหนน้อง
มึงคิดว่ามันจะช่วยมึงได้หรือไงวะหนึ่งไร
จริงผม ไม่ยังไม่ได้ปิดยังไม่ปิดหรอกอันนี้เราจะสุ่มไปเรื่อยนะครับทุกคนจนกว่ามันจะหมดหรืออะไรนะแล้ว
เองต้องใส่อันสีแดงอันล้านหนึ่งน้อง
เราต้องสุ่มไปเรื่อย
อันนั้นมันเป็นวงแหวนหลัวเฟิง
อ๋อเรื่องเพจเรือเฟิง
พลังจักรวาลมันจะอยู่ที่เองแล้วตอนนี้
อืมใช่พี่เวลาจักรวาล
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่บอกแล้วว่าหลัว
เฮ้ยนี่สีอะไร
เฮ้ย
เฟิงอยู่ข้างใน
อ่ะอันนี้ดีป่ะเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ดี
อันนี้ดีป่ะ
ตามที่ผมดูแล้ว
หรือเปล่า ไม่รู้
ลุ้นด้วยนะป่ะโอ้ย
อันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อันนี้สามล้าน
เฮ้ย
ห้าแสนโอ้ยเยอะกว่าน้ำยาอีกเบ๊
เออเยอะกว่าน้ำยาที่กูมีอีก
เยอะกว่าน้ำยาอีก
เยอะกว่าน้ำยา
เยอะกว่าน้ำยาที่มีอีกอ่ะ
เห็น หลัวเฟิงปั๊บแม่งมาเลย
มีกาแล็กซี่สองอันแล้วพี่อ่ะพี่ก็คิดเอาแล้วกันนะ
เปลี่ยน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 อันสีแดงเนาะ
มึงเอาเวลามึงเอาเวลาไปหาน้ำยาสองวันอ่ะปล่อยจอทิ้งไว้กูว่าได้เยอะกว่านี้อีกอ่ะจริง ได้ได้ได้ดีกว่านี้อีกอ่ะ
เออน่าจะได้ดีกว่านี้อีกพี่
โอ้ยใครจะไปรู้ใครจะไปรู้เมื่อกี้มันเป็นหัวกับก้อยไง
ไม่ไหวแล้วผม
คือหัวมันเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไง
มันอาจจะเป็นตัวแรก็ได้แต่ว่ามันหนึ่งในสามแสนห้า
มันคือขวดขู่เว้ยพี่พี่ต้องคราฟขึ้นมาขวดใหม่แล้วพี่ลองสุ่มใหม่
มึงลองคิด มึง
อืม
เว้ย
โอเคทุกคนอยากให้มีแบบว่า อี พี สองไหมเดี๋ยวผมจะมาแก้ตัว
แต่ขอสองขวด
เฮ้ย
ผมจะมาแก้สองโห
ขอห้าขวด
เอาเอาอะไรมาสองขวดวะพี่ชายขวดเดียวแม่งก็งอมละ
ขอสองขวดอะ
เดี๋ยวเราจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกว่าเราจะได้แบบของดีเพราะว่าเราก็ยังไม่หมดเนาะกูเป็นสิบเป็นล้านน่ะไม่เยี่ยมเป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะทำไมมัน
เมื่อกี้เป็นล้านเปอร์เซ็นต์จริงๆนะปกติเราเปิดกันเล่นๆอ่ะเราเปิดกัน
ใช่
เฮ้
ที่ร้อยสองร้อย
ย อันนี้สีแปลก
แต่เมื่อกี้มันคือหนึ่งล้าน
ไม่แต่ว่า
หนึ่งล้าน
การันตีว่ามันได้เพิ่มขึ้นเยอะไงพี่
เออ
แต่ถ้าคนปกติอ่ะมันเปิดได้อันแพงอ่ะและเพลงเปิดได้อันน้อยแสดงว่าเองคือหนึ่งในล้านของแท้เลยนะเว้ย
หรือว่า พี่ พี่ ถ้าเราเปิดอันหนึ่งเฉยๆอะพี่แบบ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 
เฮ้ยอันหนึ่งเฉยๆก็ได้นะ
เออแบบไม่เลเวลสองอะพี่เออ
อันหนึ่งเฉยๆก็อาจจะ อาจจะล้านหนึ่งไงอาจจะไม่ได้สิบล้าน
เออโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าน้ำยาหนึ่งเนี่ยมันมันคือมันมีเท่าไหร่โอเคนะครับอันนี้นะครับทุกคนเราต้องใช้
เออ ไปด้วย
potion หนึ่งร้อยอันนะครับในการ craft อันแรกแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่รู้เหมือนกันนะพี่ว่าแบบมันจะกี่เปอร์เซ็นต์เว้ยแต่เมื่อกี้เปอร์เซ็นต์ผมเยอะมากเว้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวเราจะมาทำอันนี้นะแต่ว่าตอนนี้ก็สุ่มไปเรื่อยก่อนนะตอนนี้ก็ไม่ค่อยงอมเท่าไหร่หรอกเนาะ
แล้วแล้วเมื่อกี้กินไปหมดแล้ว ไม่เป็น เอาไปเป็น
ตอนนี้นะครับทุกคนก็เหลือประมาณสองร้อยวินะในการที่เราแบบว่าจะเปิดไปเรื่อยๆเฮ้ยผมว่ามันต้องได้มันต้องได้เว้ยเพราะว่าเราได้มาสองอันปะกาแล็กซี่กับอันเนี้ยเออกาแล็กซี่กับไอ
เออ
พี่ว่าน่าจะได้อีกสักอันแหละ
คิสนี่เออเออ
เฮ้ย ใครปิดไฟ
ปั๊บ
ไม่มี
ผมว่านั่นน่าจะเงียบเลยพี่
เฮ้ยอีกสองร้อยวิ
พี่อยากได้อันสามแสนห้ามั่งอ่ะพี่อยากหาบ้าง
เออ เออเอ
โอ้หรือมันการันตีวะพี่การันตีสามแสนห้า
อ ไม่ไม่ไม่การันตีต่อแต่หน้าเลยพี่โอ้โห
ไม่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  ก็ไม่แน่อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้แม่งได้สิบห้าล้าน
เฮ้ย
เอ้ยมีคนได้สิบห้าล้านเหรอเอาว่ะ
ในเซิร์ฟแม่งใช้ดวงน้องผมนะคุณใช้ดวงน้องผมนะ
เฮ้ยมันใช้ดวงผมพี่มันใช้ดวงผมพี่มันใช้ดวงผม
นั่นแหละ
เฮ้ย
มันเอาดวงเองไปแล้วไอเนี่ยพิมพ์เลย
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
ยู
ไหนคนไหนเฮ้ย
ไม่ใช่ไหน
ไอเนี่ยมันได้ไอเนี่ยมันได้โอ้ my god
แอด แอดไปแอดไปแอดไปแล้วก็พิมพ์บอกว่าพีซ
เอ อ อะไรพี่
ใครมันได้สิบห้าล้านในเซิร์ฟ
เอฟ เอฟ
ออร่าพีซพิมพ์ไป
เอฟเอฟเฟกต์พีซโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือประมาณสิบวิกว่าๆนะครับทุกคนเย้วน loop เหมือนเดิมมึงทำยังไงให้ได้สองร้อยล้านวะไอ
อืม
โอ้ย เดี๋ยวมาแก้มือมีแก้มือแน่นอนมีแก้มือ
เฮ้ยมีคนได้สองร้อยล้านเหรอเอาว่ะ
เออพี่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องย้ำ
เฮ้ย
โอ้ยตกใจเมื่อยเงย
มีทองมาเลย
โอเค ตอนนี้ก็หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ <laughs> พี่ก็ล่างไปหมดทุกอย่างแล้วอ่ะพี่ ไม่ไอ้นี่แบบลัคกี้กูปั๊บปั๊บเรียบร้อย
เริ่มแบบความ
<laughs> โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้อาจจะสั้นเหลืออะไรหน่อยนะเดี๋ยวเรามาแก้มือกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่ยอมผมขอไปเก็บของมาอีกผมว่าอันที่หายากที่สุดอะคือไอ้สามแสนห้าเว้ยแต่ว่าเราได้มาหนึ่งอันแล้วแต่ผมไม่รู้นะว่าไอ้น้ำยาไอ้หนึ่งอะมันกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมจะพยายามทำให้ได้เหมือนเดิมโอ้โหพี่สี่สิบล้านเปอร์เซ็นต์เลยได้ไหมพี่เมื่อกี้โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
สองร้อยล้านแตก
subscribe นะครับทุกคนทีนี้ไปก่อนเด้อไม่รู้คลิปนี้มีแถมหรือเปล่านะเจอกัน